ลมวอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าว เนาะมานั่งตากลมกับแสงแดดอุ่นๆวันที่8นะคะวันพุธที่8ธันวานะคะเด็กเลิกครึ่งวันเนาะก็เลยพามาเล่นตรงนี้หน่อย มานั่งคุยกันกับอากาศหนาวๆลมๆคิดฮอดบ้านเฮาจ้าดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องจ๋านะคะยายจ๋าก็ <laughs> ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะคะคิดถึงเนาะอันนี้คิดถึงจริงๆนะย้อนมองดูซิว่าคนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยหนึ่งปรับสภาพ ดินฟ้าอากาศแล้วก็ปรับสภาพที่เราจะเข้ากับครอบครัวเขายังไงเนาะสามีเพราะอย่าลืมว่าการแต่งงาน กับฝรั่งมันมีทั้งเขาเรียกว่าไม่ว่าฝรั่งไทยจะมองว่าเราไม่ใช่ได้แต่งงานแต่สำหรับกับสามีนะคะเพราะเขามีครอบครัวเขามีพ่อแม่เขามีพี่น้องย้อนนึกในใจเราเลยตัวเราก็ยังรักพ่อแม่ของเราถูกไหม ตัวเราก็ยังรักพี่น้องของเราเขาก็เช่นกันแต่มีสิ่งดีคือฝรั่งเขาจะไม่ค่อยมาสุงสิงกันแต่พ่อแม่ก็คือหัวใจเช่นกันเนาะ ยิ่งคนที่ได้อยู่กับพ่อแม่ นะคะอย่างน้องใหม่ที่ไหปลาร้าแตกเนี่ยยายจ๋าเข้าใจ สิ่งทำไมสามีเขาไม่กล้าที่จะออกปากมากอันนั้นก็คือแม่นะคะยายจ๋าถึงบอกน้องว่าต้องเข้มแข็งและอดทนให้นึกซะว่าเขาเป็นแม่เราคำว่าแม่ย่าลูกสะใภ้มันมีในตำนานนะคะแต่ถ้าเราเอาชนะได้เราจะได้ใจทั้งแม่ย่าแล้วก็ได้ใจทั้งสามีและหนึ่งสิ่งสำคัญคือสามีนะคะอย่าสร้างปัญหาเพิ่ม ในมุมที่เขายังให้เราได้อยู่ เนาะนิ่งได้นิ่งนะคะหลบได้หลบ ถ้าเขาเป็นคนลุยหรือว่าแสดงจนเกินไปยายจ๋าเชื่อเลยว่าสามียังรักเราอยู่เขาต้องลุกขึ้นมาต่อต้านหรือสู้นะคะแต่ถ้าเราทำ กิริยาท่าทางที่รังเกียจแม่เขาเต็มๆหรือเนาะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เขาเดือดอันนี้เขาอาจจะ มองกลับกันนะคะเพราะเวลาในปีกว่าๆนี่ ยึดมั่นแหละเขามีเมีย มาเนาะแล้วเขายังมีแม่เขาก็อยากให้แม่กับเมียสองคนเข้ากันได้เขารักทั้งคู่ แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญบ้านคือบ้านของแม่ย่า หัวใจเขาย่อมเอาใจแม่เนาะเขาก็หวังเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่คุยอะไรไว้ยังไงนะคะ เนาะกฎหมายที่นี่ลูกสมบัติถ้ามันเหลือ จากที่พ่อแม่เสียยังไงก็ตกเป็นของเขาอยู่แล้วนั่นคือความคิดของเขานะคะและสิ่งหนึ่งอีกข้อสำคัญที่สุดก็คือประหยัดถ้าออกมาเช่าบ้านค่าเช่าบ้านก็เยอะเมียก็ยังไม่ได้ทำงานทางเมืองไทยก็ยังต้องส่งเขาก็ต้องคิดมากไว้ก่อนล่ะใช่ไหมอันนี้คือจริงๆการทำงานการช่วยเหลือนะคะ ถ้าฝรั่งไม่ น่าเกลียดจนเกินไป หรืออยากจะเอาเปรียบเราจนเกินไปเนี่ยยายจ๋าเชื่อว่าทุกคนพร้อมเต็มใจที่จะช่วยสามีนะคะ นอกเหนือจากการที่เราเก็บกำหรือมีของเราเล็กน้อย หรือเราช่วยเหลือครอบครัวไม่เดือดร้อนแล้วเนี่ย ทุกคนก็เต็มใจที่จะช่วยอยู่ละเนาะคำว่า American share แต่พอเราเข้ามาอยู่ปั๊บ <coughs> ในหลักการสัญญา การดูแลครอบครัวของเราก็ยังไม่ได้ คิดดูนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างเร็วจนเกินไปภายใน1ปีแรก อันนี้ไม่ไหวเพราะ1ถ้าเกิดเรามีงานประจำ เต็มที่ทำได้ทุกเดือนยังเหลือเก็บบ้างการช่วยเหลือสามี มันก็เป็นความสุขของเรานะคะเนาะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็ช่วยกันเนาะแต่ถ้าเราโชคดีสามีไม่ให้ช่วยก็ถือว่าดีไป แต่บางครั้งคราว เราก็ต้องรู้จักอย่างจากยื่นจากโชว์ว่าเราก็อยากช่วยนะ นี่เป็นแรงกระตุ้นให้เขารู้สึกดีกับเรานะคะตัวยายจ๋าเองไม่ได้ช่วยเหลือสามีจ่ายอะไรค่ากับข้าวอาหารที่นี่เนาะแต่ยายจ๋าจะมีคำพูดเสมอเงินทองฉันเก็บไว้ไม่ได้ไปไหนนะที่รักนะ เนี่ยเราจะเปลี่ยนหลังคาออกปากนะคะออกปากจ่ายค่าหลังคาเองเลยนะปีนี้พี่น้องจ๋า ใช่ไหม พอแต่สิ่งไหนที่ยายจ๋าพูดยายจ๋าจะทำนะคะและ เขาก็จะเห็นว่าเราทำงานส่วนแบ่งพ่อแม่เขาไม่มายุ่งแต่ส่วนเก็บเรามี เราไม่ได้ไปสุรุ่ยสุร่ายเขาก็มั่นใจในสิ่งนั้น อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นหรือว่าสร้างความเชื่อใจให้สามีคำพูดต้องเป็นคำพูด เนาะ ไม่ว่าไทยฝรั่งก็ต้องการอ่ะเข้าใจไหมไม่ว่าไทยฝรั่งหรือไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะไม่ว่าฝ่ายเมียหรือฝ่ายผัวคำว่าคำพูดต้องเป็นคำพูดเนี่ยถ้าหลอกกันครั้งหนึ่งแล้วใครจะไปเชื่อถึงแม้จะขอโทษมันก็แป้วอยู่ในหัวใจอ่ะใช่ไหม อันนี้คือความจริงนะคะเนาะชีวิตการที่จะขึ้นมาลุกขึ้นช่วยเหลือกันแต่ให้เราอ่ะปูพื้นฐานก่อนไหม ให้ฉันมีหลักค้ำประกันงานมากกว่านี้ก่อนไหมให้ฉันอุ่นใจมีเงินสักพันอยู่ในบัญชีของตัวเองก่อนไหมนะคะอันนั้นคือความรู้สึกของเจจ๋าเนาะเพราะว่า เรามาอยู่ใหม่ แล้วคำสัญญาว่าจะช่วยเหลือครอบครัว ก็เป็นคำสัญญาที่ คุยกันก่อนแต่งแล้วจะมาอยู่เนาะ แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะผัวเมียบอกตรงๆอันเนี้ยถ้ามีเครียดเรื่องงานหรือเครียดเรื่องปัญหาครอบครัวทะเลาะถามจริงใครจะมีอารมณ์ ใครจะมีอารมณ์ <laughs> เดี๋ยวถีบโคม <laughs> อันนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยนะจริงๆมันก็ต้องสร้างความสุขให้ซึ่งกันและกันเนาะ เมื่อก่อนนะคะยายจ๋าช่วยเหลือครอบครัวเนาะแต่เป็นเงินยายจ๋าก็จริงนะคะเวลาพี่น้องลำบากหรือว่าหลายคนที่เจอปัญหาเข้ามา ยายจ๋าเป็นคนทำงานเงินของยายจ๋าอยู่ในบัญชียายจ๋าจริงๆแต่ว่าสามีเป็นคนเขียนกระดาษแล้วส่งให้ทุกครั้งที่เอ่ยขึ้นว่าที่รักฉันต้องช่วยน้องนะอุ้ยน้องเป็นนั่นเป็นนี่นี่เขาจะรีบเลยเธอจะส่งเงินเท่าไหร่นะคะยายจ๋าเคยย้อนถามสามีด้วยซ้ำทำไมเธอไม่ห้ามฉันบ้างอะ คำนี้นะคะยายจ๋าถามแล้วสามีตอบว่าไงสามีบอกว่าถ้าเธอไม่มีความสุขฉันก็อยู่ยาก นี่ <laughs> ข้อนี้คิดนะคะฉันอยู่ยากเพราะอะไรกลัวเมียผลาญหรือเปล่า <laughs> นะ แต่เขาไม่เคยขัดและหนึ่งสิ่งสำคัญ20 ปีที่อยู่ด้วยกันการช่วยเหลือพี่น้องพ่อแม่หรือเรายื่นให้ใครก็ตามสามีไม่เคยเอามาอ้างอิง หรือโกรธทะเลาะกันว่า เธออยู่ตรงเนี้ยไม่เคยช่วยฉัน แล้วก็หยิบยกครอบครัวมาเปรียบเทียบหรือมาว่ายายจ๋าคำนี้ยายจ๋าไม่ได้ยินนะคะอันเนี้ยคือขอบคุณเนาะขอบคุณสิ่งที่เขารักและเห็นใจครอบครัวเรานะคะเพราะว่าบางครั้ง เหมือนเราบอกว่าที่รักเธอส่งให้หน่อยถ้าคำว่าเธอส่งปั๊บเนี่ยเขาก็จะส่งเงินเขาให้แต่อยู่ในปริมาณเรารู้ว่าสามีเรารู้จักใช้เงินนะคะ เรารู้ว่าเราควรจะได้เท่าไหน เรารู้ว่าควรจะขอเท่าไหร่ มันจะไม่มีคำปฏิเสธนะคะอันเนี้ยเราต้องเรียนรู้ในนิสัยของสามี นะคะเนาะตัวยายจ๋าไม่เคยได้เงินเดือนจากสามีถึงเวลาขอต้องได้นะคะก็เขาไม่เคยปฏิเสธอะถ้าจะพูดว่าต้องได้ไหมบางทีก็พูดเล่นนะ <laughs> แต่มันก็ได้ทุกครั้งประมาณนั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้มากมายและหนึ่งสิ่งสำคัญทุกๆปี ยายจ๋ากลับบ้านนะ สามีเป็นคนซื้อตั๋วไม่ว่าตั๋วลูกหรือตั๋วเมียนะคะ เนาะบางทีก็อาจจะให้เงินติดไป1,000เราไม่อินละเราได้ค่าตั๋วละ <laughs> เราได้ค่าตั๋วแล้วทุกปีนะคะบางทีไป2 คนกับลูกเขาก็จะจ่ายค่าตั๋วให้เรียบร้อยบางทีก็แอบหยอกหน่อยล้อหน่อยว่าที่รักขอ เงินสัก1,000สิติดไปด้วยเขาก็ให้นี่แหละคือพลังนะคะถึงแม้จะทุกข์ยากขอให้เข้าใจ ถึงแม้จะลำบากด้วยกันขออย่ามาเหยียดครอบครัวของเรานะคะเราก็ภูมิใจแล้ว ผัวเนาะผัวรวยถ้าได้มันก็ดีนะคะแต่ถ้ารวยแล้วไม่ดีไม่รักครอบครัวหรือดูถูกอันเนี้ยหาผัวที่เข้าใจดีกว่าจริงๆมันก็เป็นแล้วแต่โชคเนาะบางครั้งพอก้าวออกมาแล้วมันต้องอดต้องทนเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปหนึ่งยิ่งมีลูกด้วยกันก็ยิ่งต้องอดทนนะคะต้องสู้เราต้องวางแผนสอง มีลูกยังมีครอบครัวทางเมืองไทยที่ต้องดูแลเราก็เลยเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็มีความอดทนตรงนี้เพื่อที่อย่างน้อยเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้จ่ายค่าบ้านถึงจะได้จ่ายค่ากับข้าวกับปลามันเป็นเรื่องธรรมดาเราก็ยังมีเงินเหลือให้พ่อแม่ทางเมืองไทยอันนี้แหละค่ะคือหัวใจที่พวกเราอดทนเนาะ ที่พี่ๆหลายคนอดทนนะคะเพื่อที่จะยืนหยัด ไม่ได้เอาผัวเป็นหลัก แต่เพียงแค่เอาเป็นที่ ซ้นเขาเรียกที่ซ้นเนาะ <laughs> ที่อาศัย แต่ว่าเห็นพี่หลายๆคนเข้มแข็งทำอย่างนี้ได้นะคะเนาะไม่ใส่ใจตรงนั้นและสิ่งสำคัญทำไมถึงอยู่ได้เพราะเราไม่มีเวลาเข้าบ้านหงุดหงิดแวบๆเข้านอนแล้วก็จบถึงจะบ่นก็บ่นไปตื่นเช้าก็ลุกออกมาไปทำงานรับภาระหน้าที่เฮ้ยฉันยังมีเงินส่งบ้านนะฉันยังมีนี่มีนั่นนี่ไง ใช่ไหมแต่ เมื่อไหร่ เราไม่ได้ทำงาน เมื่อไหร่ เราเจอปัญหาจู้จี้จุกจิกแล้วเมื่อไหร่เราต้องมานั่งรอขอเมื่อถึงวันที่จะส่งเงินกลับบ้านอันนี้มันทรมานนะคะมันทรมานเนาะเข้าใจยายจ๋าเข้าใจมากๆกับหัวอกคนมาใหม่ ยายจ๋าเข้าใจเพราะความหวังก่อนมาวาดฝันสูง หวังสูงนะคะเพราะคิดว่าจะได้เหมือนที่อยู่เมืองไทยมันก็เลยมีอาการแบบนี้มันก็เลยมีความเจ็บปวด
ดูแบบนี้ดู
แล้วสิ่งที่มันเกิดนะชีวิตจริง ช่วงนี้ด้วยเนาะช่วงโควิดเนี่ย บางคนนะคะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆผัวแก่หรือว่าอายุมากผัวยังทำงานอยู่อย่างน้อยก็เจอกันเช้าเย็นเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมถึงจะหยุดหงุดจุกจิกจู้จี้ ช่วงเวลาว่างก็ยังมีไม่มีเขาดูมีตัวเองอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ได้แต่ช่วงนี้หลายๆคนมีปัญหา มีถึงกับเลิกลากัน เพราะ ฝรั่ง อยู่ในบ้านจริงๆนะแล้วการเงินก็เปลี่ยนแปลงไปปัญหาเข้ามามันก็เลยกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นการทรมานนะมีการคำพูดเหน็บกันแรงๆสุดอะสุดสุดนะคะ <laughs> ทำใจเนาะพี่น้องจ๋านะคะทำใจให้คิดซะว่าชีวิตเราไม่ได้เจอปัญหาเพียงคนเดียวเนาะชีวิตเรานะคะไม่ได้แย่เพียงคนเดียว ที่เรารู้สึกแย่เพราะเรากำลังท้อ เรากำลังถอยแต่ถ้าเราก้าวออกมาแล้วเปิดใจนะคะเห็นดูคนอื่นอาจจะแย่กว่าเราก็มีเนาะชีวิตช่วงนี้บอกเลยว่า เหมือนกับ อะไรอะโรคภัยไข้เจ็บก็รุนแรงนะคะ อาการบรรยากาศแบบนี้ก็เหมือนเหยียบย่ำซ้ำเติมให้เรารู้สึกแย่เพราะฉะนั้นหัวใจเราอย่าทำร้ายความรู้สึกของตัวเองนะลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสร้างทุกคนมีโอกาส เรามีโอกาส เรามีสองมือเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเราย่อมทำอะไรได้มากมายกว่าที่ฝรั่งคิด นะคะเนาะลุกขึ้นมายึดมั่นสร้างความมั่นใจนะคะแล้วก็สร้างความภูมิใจให้กับตัวเองและสามีให้ได้ อันนี้คือคำที่ยายจ๋าบอกทุกๆคนเสมอ นะคะเราจงอยู่อย่างมีค่าเนาะ อยู่อย่างเห็นค่าตัวเองไม่ใช่รอให้คนอื่นมาตั้งคุณค่าให้กับเราเมื่อไหร่เราสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้กับตัวเองได้ตัวเราจะมีพลังและตัวเราจะกล้าก้าวนะคะกล้าจะให้โอกาสกับตัวเองเดินหน้าสู้ต่อไปพี่น้องจ๋าคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเสียงเด็กเจ้าแจ้วตามไปดูฝรั่งน้อยกับยายดาตัวแสบกันนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะไปไปไปยายดาหนเป็นไหมนะ เล่นอะไรนะเลือดลงหัวนะลูกมักซิมประสบฟยโอปราเซีย
ทำแม่ดูหน่อยดูดู
หนูเล่นแรงอะผ่าตัดหนูเอ้ย ย่า มักซิมอย่าเล่นแรงเกินลูก
Dat is leuk.
อย่ามาเยนุกแป้นบินนะ
Ik kan zonder been, ik kan zonder
อย่าดาหันมาทางนี้
handen. Ik kan zonder handen.
ขึ้นไม่ได้ไปเล่นอันนู้นปะไปเล่นอันนู้นปะ
Ja, daarbij mag ik niet aan meelopen. Niet gedaan. Ja, daarbij.
ยายดาไปวิ่งเล่นอันนู้นดีกว่าแล้ว
Daarbij.
ก้มยายดา
Nou, ze dan op handen. Oké, man. De handen. De handen. De handen.
ถ้าอยู่เจ็บมามาตีซ้ำนะ
Wij zijn. Oei. Ja, wij zijn niet. Nee. Nee, maar duwen.
เอา
Maar duwen.
บรรยากาศดีนะคะถึงจะหนาวเนาะ
Nee, maar duwen.
ให้มาม่าแก่งอีก
Maar duwen. Papa kan hard duwen. Maar jij hard duwen.
ยะ ยายดาจับดีๆ
Ja, ja. ทำอีกแล้วทำอีกแล้ว Duwen. Duwen ik. Ja, dat zou duwen ik. Dat zou duwen ik.
โอ้โหสบายจังอ่ะ เอาอีกเหรอ
Duw ik. Ik.
เอาอีกเหรอ
Ik.
โอ้โห
Ja, dat zou ik ด้วยโอ้โอ้ ja. Ja, doe.